รีวิวร้านเก่าเก่ามาก เปิดมามากกว่า 40 ปีใจกลางคาบุกิโจ คลาสสิกมากดูปิ้งย่าง อันนี้หน้าร้านต้มกันอย่างนี้เลย บรรยากาศในร้าน ญี่ปุ่นฉ่ำลูกค้า 95%เป็นผู้ชาย ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า แต่นี่จ้า ไม่ใช่ PM 2.5 แต่เป็นร้านปิ้งย่างที่ควันขมุยทีเดียวเข้ามา แถมราคาถูก แก้วนี้เก๊กฮวยบูด 90 บาท เย็นชื่นใจ เริ่มใส่เครื่องใน 90 บาทโคตรถูก ผักดองไม่รู้ราคา แต่พนักงานบอกว่าแนะนำ มาจ้า อร่อย ตับย่างเป็นไง โคตรน่ากิน อร่อยมาก ปิ้งย่างไม้ละ 20 ใครว่าญี่ปุ่นอะไรก็แพงไม้ละ 20 บาทเอง แต่ต้องสั่งเป็นชุด 1 ชุด 20 ไม้ เยอะมาก อร่อย อันนี้เป็นแบบเป็นซอส แบบเกลือคลีนมาแล้วจ้า 10 ไม้จุกๆ เหมือนเดิม ชุดละ 200 มี 10 ไม้ ไม้ละ 20 บาท จะรออะไรล่ะ โอ้ยแบบเกลือก็อร่อย ซาซามาเดเป็นไง local ขนาดนี้ และนี่ไม่ชื่อว่า คามิยะ อยู่ย่านชินจูกุ อยู่ใกล้ๆกับก็อดซิลล่า ต้องมา แต่ว่า อิ่มว่ะ แต่ข้อมูลดีๆในญี่ปุ่นยังมีมากมาย ฝากทุกคนติดตามช่องกินอยู่ดีด้วยนะคะ